สวัสดีครับ ผม Pee Smiles นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมไทยลีกระหว่างบุรีรัมย์พบนครปฐมยูไนเต็ด ก็เป็นบุรีรัมย์นะครับ ชนะนครปฐม สี่ต่อหนึ่ง คว้า สามคะแนนได้สำเร็จครับ ก็ยินดีกับชัยชนะของบุรีรัมย์ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่อยากจะพูดวันนี้นะครับ ก็คือ วันนี้ดาวรุ่งของบุรีรัมย์ได้ลงสนามถึง สาม คนครับ ทั้งธนกิจ เสกสาราตี แล้วก็ปิยวัฒน์เปตราครับ ก็เป็นเรื่องดีครับที่ดาวรุ่งได้โอกาสลงสนาม จะได้พัฒนาความสามารถต่อไปครับ และวันนี้กัปตันต้นณฤบดินทร์ก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยนะครับ และวันนี้ก็พาทีม คว้าชัยชนะได้สำเร็จครับ ก็เป็นเรื่องที่ น่าดีใจของแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ก็ขอให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ Goodbye.